สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Mad Father After Ending นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์ Mad Father แล้วเราก็จะมาทำการคว้า Ending อื่นๆกัน ผมไม่รู้นะว่ามี Ending มากเท่าไหร่เท่าที่มีอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนี้มี Title Screen มีหน้าอายะโผล่มาแล้วแหละ <laughs> อ่ะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค เราจะย้อนกลับไปยังช่วงที่เรากำลังจะเข้าไปหาแม่กันก่อน แล้วเราจะเลือกใช้ที่2กัน จริงๆอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าผมเก็บคริสตัลครบตั้งแต่รอบแรกผมเลยพลาดอาจจะพลาด ending อื่นๆไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ กูแปลกใจตั้งแต่เริ่มเกมแล้วแหละว่าทำไมอายะแม่งแข็งกระด้างเหลือเกินและไม่มีทีท่าว่าจะกลัวอะไรเลย เอาเถอะ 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 ยา ห้ามใครห้ามกู กู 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 จริงๆแล้วมึงควรปล่อยให้พ่อตายตั้งแต่ช็อตเมื่อกี้ไปแล้วนะ อายะมึงถึกมาก ออกไปนะ กูอยากรู้ว่า Magic Water มันทำมาจากอะไรบ้าง น้ำประเชง แล้วคุณโอเกอร์นี่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ คือแม่งเป็นคนหรือเป็น อะไรวะ โอเค เราจะตอบรับ ความต้องการของคุณแม่แทนคุณพ่อแล้วนะครับ หนูขอโทษครับพ่อ แม่ แม่รักพ่อมากกว่าใคร หนูจะไม่เอาพ่อไปจากแม่หรอก อายะ หนูขอโทษ เฮ้อ อายะ ฮะ หนูอยู่ไหน ฉันกลับมาแล้วเหรอ ก็แค่ฉัน เต็มไปด้วยเลือด โอ้ god เซฟ4แล้วกัน มีเพียงแค่ฉัน มีเพียงแค่ฉัน ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ มันช่างง่ายดายซะจริงถ้าเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย มันง่ายดายเหลือเกินเมื่อเทียบกับเมื่อกี้ <gasps> มาเรีย เออ ที่นี่ที่ไหน คุณหนู คุณหมอล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณหนู คุณหมอ ไม่ เขา คุณหมอ ไอ้มันเงียบจัง คำสาปมันคงหายไปแล้ว พ่อก็หายไปด้วย ฉันว่านี่คงดีที่สุดแล้วแหละ จะไม่มีใครเจ็บปวดเพราะ การทดลองของพ่ออีก แม่ก็พูดสิ่งเดียวกันเนาะ แต่ ตอนนี้ฉันจะทำยังไง ฉันไม่มีทั้งพ่อและแม่ ฉันอยู่คนเดียว นะไม่ ฉันไม่น่าพูดอย่างนั้น ฉันต้องอาศัยอยู่คนเดียวต่อไป มาเรีย เธอจะทำยังไง เธออยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้หรอก ในเมื่อพ่อจากไปแล้ว แต่ยังไงถ้าเธอไปจากนี่ ถ้าเธอไม่มีที่ไปก็ อะมาเรีย เอาแล้ว ชิบหายแล้ว หมอไม่อยู่กับเราอีกแล้ว แต่อย่างน้อย เอาหัวใจ ฉันจะทำหน้าที่แทนเอง อนาคตที่คุณอยากจะให้ คุณหนูได้รับ ฉันจะทำให้ถึงที่สุด จงไปสู่สุคตินะ จงหลับให้สบายนะ คุณหมอ ฉันรักคุณ Bad end. Oh no. แค่นี้ ก็ได้วะครับ โอเค อีกอันนิดนึง ต้องอันไหนดีวะ กูจะโดนใครฆ่าตายแถวนี้ได้ไหมเนี่ย ซอมบี้ห้องแรกยังอยู่ใช่ไหม Hello Kill me Kill me เย่ สลบ เลือดนอง มึงไม่ต้องตะโกนใส่หูกูก็ได้ โอเคครับ <laughs> นั่นก็คือ ending ทั้งหมดที่ผมเจอนะ เดี๋ยวขอผมเช็คดูก่อนแป๊บนึง มีตอนจบ มีตอนจบ3แบบ มีตอนจบ3แบบ ก็คือ bad end good end แล้วตอนสุดท้ายก็อาจจะเป็น ending พิเศษละมั้ง ใช่ไหม ละมั้ง แกแล้วเลย ไหนไปดูซิเราได้อะไรมามั่ง ขอโทษครับยุง อุ้ย Zombies HHH นี่อะไรวะ KCG ก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะ BGM Character Blonde Youth Subjects หนูทดลองทั้งหลาย โอเคครับ เราก็ได้ปลดล็อกทุกอย่างของเกมนี้กันแล้วเนาะ หวังว่าพวกคุณจะรู้สึกฟิน ละมั้ง <laughs> อ่ะ ก็ตามนั้นเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์ Mad Father และหลังจากนี้ค่อยพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไป น่าจะเป็น Misao หรือไม่ก็ Resident Evil 6 หรือ Dead Space 3 สักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค ก็ Misao อาจจะไว้ทีหลังละมั้ง ไม่รู้ ดูกัน Like Favourite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ผมขอบคุณทุกท่านมาก แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ